ไปดูกันตีเหยื่อเลย
พ่อหนูอยากโยนเบ็ดของหนูบ้างอ่ะ
ตีใกล้ๆครับ รอลุ้นนะครับว่าจะมีปลาอะไรมากินนะครับผม
โอ้เย่พ่อได้ปลาขยะเย่
คลิปนี้ให้ดังคนเดียวเลยถ้าได้ปลา
พ่อ ตอนถ้าพ่อโยนเบ็ดของพ่อได้อ่ะ พ่อ แล้วพ่อโยนเบ็ดอ่ะถ้าพ่อโยนเบ็ดของพ่อสุดอ่ะ เดี๋ยวไปทางนู้นเดี๋ยวพ่อต้องหันโยน เดี๋ยวพ่อมาที่ขา
ไปแต่มองเดียวแท้ ทมบ่จัดไป รอลุ้นกันครับ นี่แหละครับเหยื่อ มีอะไรบ้างครับน้ำมันบอกหน่อยดิ
ไฮเกตลำขนมปัง
ครับ
แยมโร
โอ้โห สูตรเด็ดเลยสูตรนี้ นี่นะครับเหยื่อ รอลุ้นกันครับ
ตอนนี้พ่อกำลังปั้นเหยื่อลงวิดีโอโชว์เดียวครับ
ซอเรียลอะไรลูก
อะไรของเดียว อะไรของเดียว เอาไว้ให้มันแหลม
ตะกร้อหน้าดินนะครับเบ็ดเบอร์อะไรเบอร์เล็กๆนะ
อันนี้ 0.5 ครับ
อุ้ย แจ๋วเลยเบา
ก็วิ่ง 0.5
งานหน้าดินโดยเฉพาะนะครับเนี่ย มาดูเด็กดื้อโยนขัดโยนเหยื่อนะครับ เอาตีเลย ตีเหยื่อเลย
พ่อ
เฮ้ย
ไหนอ่ะ
เฮ้ยตีไปโคตรไกลเนี่ยนี่ดูเหยื่อยังกองอยู่นี่
แล้วพ่อไม่อยากตีเหรอ ตีเหรอก็ได้วะ
เอาใหม่เว้ยเอาใหม่เว้ย
เอาไหนเว้ย
ว่าเยอะเหยี่ยวมันไปไหนเหยี่ยวมันตกใกล้ใกล้เลย
เออ ปล่อยนิ้วเร็วไปลูก ปล่อยนิ้วเร็วไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พ่อโยนแล้วให้ตก
นี่ได้ครูดีเว้ย เอา อ้าวเหมือนเดิมครับยังอยู่พี่ยังอยู่เหมือนเดิมครับพี่น้อง โอ้ยปลามันจะกินไหมเนี่ยอย่างนี้ โอ้ยยับ ไปแล้วรอบนี้
ครับ
ได้แล้วเว้ย
ผมต่อวิธีตกปลาแบบ
ปลาจะกินไหมถามลุงถามปลาจะกินไหมลูก
คิดว่าปลา10 กิโลขึ้นหน่อย
โอ้ย10 โลเลยเนาะ จัดไปจัดไป
ปลายี่สก
ปลาอะไรไหนยกมาโชว์กล้องหน่อย
โอ้
ได้ปลาอะไร
ตัวเริ่มเลย
ยกเลยไม่หลุดหรอกมั้ง โว้ เดี๋ยวไปดูปลากันดีกว่าครับ
ยี่สกตัวใหญ่
ไหน ปลาอะไร อุ้ย
เอาเยอะเนี่ย
เสียนม่อนโดนแล้วครับยี่สกนะจ๊ะ โอ้ยไซส์นี้สวยเลยนะเนี่ย
แต่เพื่อนหนูก่อนเนี่ยติดอะไรก็ไม่รู้
เกือบโลแล้วมั้งเนี่ยฮะ ถึงโลป่ะ ถึงใหญ่อยู่ อุ้ยหล่อเลย นี่ครับ เต็มมือเลย
ปลาติดปลานั่นเลยมันบอกว่าปลาอยู่
อยู่ ปลาอะไรลูก ฝีมือเด็กน้อยนะ ได้ปลานิล มาให้ลุงดูหน่อยปลาอะไรลูก
ปลานิลครับ
โอ้โหไม่เก่งเว้ยเฮ้ย ได้ปลานิลด้วย นี่ฮะสวยมากเลยปลาตัวนี้ ฝีมือเก่งมากลูกเก่งมาก
หนูอย่างเก่งนะพ่อ
อุ้ยได้แต่เมื่อไหร่เนี่ยเยอะแยะเลย ไปดูปลาในกระชังเขากันดีกว่า
โอ้ย
นี่นะจ๊ะ อุ้ยหลายตัวแล้วนี่
เราเบลชายาได้ปลาเลย
มาครับมา
มา
ติดตูดป่ะนะ
โอ้ยวัด ถ่ายทาตอนวัดวันหนึ่งหันนะ
เป็นไง
ถ่ายบ่ทันบ่ยัง
พ่อเป็นไงหนูวัดอยู่ด้วย
โอเค
เก่งเว้ยเก่งเว้ย
วัดอยู่อีก มาเข้าแดด โอ้ยลืม ป้าเดียวมาด้วยอายได้ป่ะได้ป่ะทำไมพ่อว่าป้าด้วย วัดอยู่เยอะเปล่าวะ อยู่
ดูดึง
นั่นไง
โอ้
อยู่แล้ว
ใส่สวยด้วยแม็กเก็บไว้ก็เอาดึงมาเลยหมุนมาเลยหมุนมา หมุนมาข้างเอามาข้างล่างเอามาข้างบนก่อนเดี๋ยวตกน้ำ โอ้ใส่สวยด้วย วางเอาไปตรงข้างบนมาตีอันนี้ก่อน
สวย
ป่าวะ ใส่สวยด้วย
ไปโยนเหยื่อ
โอ้โหตัวนิดเดียว เล่นอยู่ตั้งนาน
แต่หนูเล่นตัวใหญ่ๆแล้วนะ
เนี่ยตัวแค่นี้เอง
ตัวเท่านิ้วก้อยอ่ะ
เออตัวนิดเดียวเอง
แต่หนูเล่นตัวไซส์ใหญ่กว่านี้
ห้าเลย
หนูเก่งจะตายอ่ะดูดิ คิดว่าเบ็ดจะหลุดไปแล้ว
ไม่หลุดเฉยเลยได้ปลาเฉยเลย
หนูวัดเบ็ดได้ปลาเลยอ่ะไม่เหมือนพ่อหรอกวัดทีเดียวไม่ได้ปลาเลยว่ะ
เออ มันต้องชาวัดครับ
วัดยังไงให้มันแตกวะ เออ ตอนคิดทำไมหนูวัดได้อ่ะ หนูวัดขึ้นปลาได้เลย หนูวัดไม่ตายอ่ะพ่อวัดไม่ได้มันหลุด หาพอ จบจบจบ
มีเรื่องอะไรปลากินบ้าง
ก็เรียกมาวัดอีกนะ
ฮะ
ก็เรียกมาวัดอีก
โอเคได้ ทีหลังพ่อก็ต้องวัดอีกแล้วนะ ทีหลังอ่ะพ่อวัดที่ไรอ่ะโอ้โห วัดไม่ได้ปลาหนูวัดได้ปลาเฉย
สู้หนูไม่ได้แล้ว
หนูงงเฉยเลยว่าเอ๊ะทำไมวัดได้วะทำไมพ่อวัดไม่ได้วะ หนูก็งงอยู่ดีๆว่า ทำไมตัวเองวัดได้ทำไมพ่อเราวัดไม่ได้
พ่อไม่เป็นไม่เหลือเลย
ได้ปลาใหญ่แล้วก็ได้ปลาหนึ่งตัวน้อย อ้าวแล้วลุงชาไม่ได้ปลาใหญ่บ้างเลยอ่ะ ลุงชากระจอก